คุณผู้ชมครับ จากทางรายการ notshow นะวันนี้จะพาไปเที่ยวนะครับ ประเทศพม่าด้วยกันนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชม เจดีย์สวยงามมากๆเลยครับ เผื่อใครแวะมาเที่ยวจะได้สักการะได้ถูกนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศนะครับผม สวยงามจริงๆครับ นี่ครับคนเขามาแห่ถ่ายรูปกันเต็มเลยครับท่านผู้ชม การมาวัดนี้ครับจะต้องถอดรองเท้านะครับผมท่านผู้ชม คุณผู้ชมครับนี่ครับ พระองค์นี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับคนเขาแห่สักการะกันเต็มเลยครับ เราจะไปดูกันที่อื่นต่อครับผม นี่ครับคุณผู้ชม เจดีย์องค์ใหญ่ครับ นี่ เอาไปฝากคุณผู้ชมนะครับที่ชมรายการ notshow อยู่ในขณะนี้นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตจะมาได้นะครับที่เมียวดีนะครับผม เราจึงใช้ด้วยบรรยากาศของเจดีย์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับสวยงามมากๆเลยครับ คุณผู้ชมที่กำลังจะเดินทางนะครับแนะนำเลยครับที่เมียวดีแห่งนี้นะครับผม วัดแห่งนี้ผมขอบอกตรงๆเลยว่าสวยงามจริงๆครับ เรากำลังเดินข้ามน้ำนะครับ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
ผ้าเปียกชัวเปียก
นี่ครับ รอสักครู่นะครับ
เอาที่แล้ว
นี่ครับ ที่เหลือก็ขึ้นรถไถนะครับผมอุตส่าห์ข้ามน้ำไม่ได้นะครับนี่ เฮ้ รอสวยกันทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งไทยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งไทยนะครับ อีกแล้ว
น่าจะเสียสละ อ๋อโอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะรอให้กลับเลย
นี่เรื่องไม่รักกันจริง
ไม่รักกันจริง
ว่าแล้ว
เราพูดเดียวกันก็ต้องเดินเหมือนกัน ใครมั้ง จอย
จอย
ดู ดู
ไอ้ยะ ไอ้ดิไอ้สุดิ นี่ครับถึงแล้วครับท่านผู้ชม ปางไฮของเรา
ถึงแล้ว
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ไม่มาแล้ว